สวัสดีครับพี่น้องผม เมื่อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาซ่อมเมืองไม้เก่าครับพี่น้อง มาหอดหมองแล้วครับบ่ทันได้เขาไปจอดอยู่ครับ ต้องเอารถเขาไปจอด ไม้ที่ได้ปลา คอตัวหนึ่งปลาโดตัวหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย ปลาตองกายครับมันขึ้นนะ มาเฝ้าปลากายนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวยิ่งปลาคอกับปลาโด ปลากายขึ้นอยู่พุ่น รอรอหลักขึ้นมาพี่น้องเอ้ย รอรอต่อนี่ขึ้นมานี่ครับ บัดคนมานั่งนั่นบ่ขึ้นขึ้นจักเที่ย มวนบ่ขึ้นดอก ไอ้ ยิ่งประคอก่อนแต่แล้วสาเหตุมันความจะตื่น มันเขาเจ้าสุมเอียงน้อยอยู่ฝั่งทางพุ่นพี่น้อย กวนกุบทิบอยู่ ไปสุมยังเนาะ ท่านี่ก็เป็นเสถียรด้วยพี่น้องนี่ ว้า ไปพี่น้องเดี๋ยวเอารถ เขาไปจอดมองแล้วก็ จอบเลย เดี๋ยวขออนุญาตเอารถเขาก่อน ซาเล้งเฮานี่ครับนั่งในนี่แหละ บัดสินั่งบัดมีแนวมา กวนพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุด เป็นฝูงเลยครับ ขึ้นเทิงก็มี ลงน้ำก็มี โอ้คุ้ยมันหมดกินหญ้าในน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> หมายแตกซะแล้วเนาะ โว้ยโว้ยโว้ย คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย สิบูมันหนีซะแล้ววะ แม่ เออเจ้าจักตัวสิบกว่าตัวพุ่นวะบ่ยี่สิบพุ่นแหละโอ้ หลายเติบพี่น้องเอ้ยแม่ลงอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ย มาพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกัน บ่ต้องไกลแล้วพี่น้อง ไปเบิ่แล้วล่ะ ฝูงคุ้ย พูนพี่น้องพุ่นอยู่ฝั่งทางพุ่นเห็นบ่บุ ยี่สิบกว่าตัว โอ้ จะได้ว่าอ้อมหนองมา ผ่าน ไม้หน้าไฟหน้าไม้จอบป่าไปเลยพี่น้อง แล้วควาย ลงกินน้ำ ลงกินหญ้าในน้ำดีเนาะควายบ่คืองัว หมดกินหญ้าในน้ำเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ควาย เดี๋ยวติดตามกันครับ มีตัวบ่ ควายลอยผ่านไปแล้วนะ ก็บ่แน่ครับ ลมแน่เด้อจ้ะหน่อย แดดก็บ่แดดบัดแดดบัดบ่ครับพี่น้องเอ้ย ติดตามครับ จับเวลาก่อน เงียบ อู้ขึ้นมัวมัวบังบังพี่น้อง เกือบถึกอยู่ด้วยนี่ ป๊าด บ่ถึกพี่น้องเลย คือจังยิ่งถึกมองอยู่ปีมองปีนลงไปลัดหนาพอดีเลยมัน ปื๊ด ปลาสะดุ้งวืดเลยได้มันพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะขึ้นให้บ่บอด ยิ่งทีเดียวเลี้ยวเลยเด้จะเก่า ปื๊ดปลาขึ้นเจ้าจักเทียพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ่ายบ่ได้จักเทียถ่ายบ่ทันจักเทียเวลาเขากดกล้องไว้อย่างว่า เทียละสองนาทีสองนาทีตั้งเป็นห้าหกเทียบ เจ้าจักช็อต เสียสิกดได้เสียสิ ถ่ายได้พี่น้องเอ้ยอดแล้วอดอีกอยู่ ปลาตัวนี้แปลกขนาดเลย โอ้ย บ่โดนได้จังไดวะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย คิดว่าสากน้อยเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยปลาสะดุ้งบึดเลย ใกล้ๆนั่นนี่ไหม ขึ้นมาแล้วมันบังแหน่แต่แล้วช่วงเขาลงนะมันบังเลยนะ สุเทียขึ้นพุ่นเลยพี่น้อง มองเป็นแป้นนะเหลียวเห็นอยู่อันนี้ขึ้นแล้วเราลงไป กากะว่ามันลงไปซื้อนั่นแล้ว ดึกเข้าไปปึ๊ดมาหนึ่งปลา ต้องซุยน้อยเดียวสินะคิดว่า โอ้ยมาขึ้นอีกบ่บ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะลองนั่งเบิ่งอีกจะเข้า จัก สี่สิบนาที แต่เบิ่งเขาสิไปขึ้นอยู่ไส รอเบิ่งพี่น้อง คือสิบ่เห็นอีกดอกพี่น้องเอ้ย ผมเข้าเจ้ามายามมองครับ <laughs> มื้อนี้อุปสรรคหลายเดียว มาที่แรกก็คุ้ยฝูงหนึ่ง บัดได้ยิงปลาเที่ยเดียวคอรออยู่ใกล้ๆก็บ่ถึก แล้วก็จะกองมองก็มายามมองแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นมันหรอกคิดว่า ต้องเป็นมือรุ่นพุ่นละพี่น้องเอ้ย มือรุ่นจังสิมาเบิ่งใหม่พี่น้อง มื้อนี้อุปสรรคเพียบเลยทั้งคุ้ยทั้งคน <laughs> โอ้เป็นเรื่องธรรมดาละพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็หากินกัน จะเสียมานั่งรอ ก็สิเสียเวลาถิ่มพี่น้องเอ้ย เป็นมือหลังครับ ไปพี่น้อง คลิปนี้เอาสั้นๆก็พอ เอ้ยใกล้ๆนี่ไหมฝากไว้ก่อน มือรุ่นต้องมาขึ้นอีกแล้วคิดว่า มือนี้มัน มีแนวกวนหลายผล ไปพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับ เข้าบ้านดีกว่า <laughs> มือรุ่นค่อยตั้งหลักไหม ไป